มาดิ ทักทายแฟนคลับ เห็นปะมองเห็นไหม นี่อันนี้น้องสาว
แว่น
แว่นน้อง แว่นน้องอยู่ไหน มานี่เร็ว อ๋อน้องกลัว เขินไหม ไม่กลัวหรอก มาเข้ามา เอ๊ะมานั่งกับพี่กวาง นี่น้องสาว ห่างกัน15 ปีนะคะ ทุกคน แล้วชื่อน้องคือ หนูเป็นคนตั้งชื่อให้น้องเองด้วย ห่างกัน15 ปีตอนนั้น พี่กวาอายุม.3อะอายุ15แล้วน้องก็เพิ่งเกิดเลยอะแล้วพี่กวาก็อุ้มนาราออกจากโรงพยาบาลเลย พี่กวาคนอุ้มนารามาแล้วเนี่ย นี่ทักทายแฟนคลับก่อนเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบาย เห็นน้องครึ่งหน้านะคะตอนนี้ เห็นน้องครึ่งหน้า โอเค ไป เอาอย่างนี้ไหม เอาปะ ขโมย ดม ขโมยผ้าเน่าน้องพรบต่อต้านไม่ได้ก็เลยเข้าร่วมไปเลยอะ เล่น ได้เต้นด้วยกันไปเลย พี่กวารับน้องสาวเพิ่มไหม น้องสาวบอกว่าน้องสาวยิ้มแล้วตอนนี้ อ๋อ ต้องเต้นคู่เหรออุ้ยเต้นคู่ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ได้เจอกันกับพี่เหนือค่ะพรุ่งนี้ได้เจอกัน แล้วก็วันนี้ใช่พูดหนูพูดจบอย่างนะว่าวันนี้ นิดนึงวันนี้แอบไปเก็บโปรเจกต์ ตรงที่เป็นแกลเลอรี่จากที่บ้านมาเพราะว่าที่บ้านเพิ่ง มาจากพิษณุโลกเลยแล้วก็พาทางบ้านไปถ่ายรูป ใช่แต่ไม่ได้บอกใครแบบแอบไปเงียบๆแล้วก็ แอบบอกทีมงานไว้ว่าขอ1 ชั่วโมง ขอแบบว่า private 1 ชั่วโมงนะว่าเข้าไปถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างนี้ สร้อยคอสวยสวย TK นะคะน่ารักมาก นี่หนูใส่ให้ดูเลยแล้ววันนี้ หนูใส่ถ่ายทั้งวันเลยนะ ถ่ายรูปทั้งวันเลย วันนี้หาเจอแล้วเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วสร้อยสวยไหม วันนี้ใส่โชว์ อ๋อแล้วก็ เดี๋ยว จะ ตอนนี้แม่กำลังพูดเบาๆ จริงๆ มาทักทายแอบมาทักทายแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว น่าจะมีคนอัดไลฟ์ของพี่เหนือไว้อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแอบไปดู present ของพี่เหนือนะคะแต่จริงๆน้องเห็น present ตั้งแต่นานแล้ว คนให้ก็สวยนะเนี่ยคนให้ก็สวย อยากไหว้แม่ค่ะว่า แม่พูดทักทายก่อนเดี๋ยวสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ FC
นี่แม่ทักทายแล้ว วันนี้อยู่กับที่บ้านนะทุกคนก็เลยแบบว่าโอ๊ยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นกับทุกคนเท่าไหร่มีช่วงพักกินข้าว ที่แบบได้ลงเพราะว่าเห็นแบบว่ามีคนพูดถึงพอดีว่าแบบ ทีเคลงแล้วแตงกวาลงเลยเอ้ยพี่เหนือลงแล้วค่ะ
บอก อยากเห็นทีเคใส่ลี
อยากเห็นทีเคใส่ลีเหรอ เดี๋ยว มีใส่ลีเดี๋ยวไปเอาลีใหม่นะคะเดี๋ยวไปใส่ หมายถึงรีเทนเนอร์ใช่ไหมใช่เดี๋ยวมีไปใส่ลี วันที่19เดี๋ยวใส่มาให้ดูนะอยากเห็นหล่อๆใช่ไหม วันนี้หล่อไหมคะวันนี้ใส่หมวกแบบว่ากลับด้านเลย หล่อไหม น้องขำ โอ้ยเป็นสิวนะคะทุกคนแต่ว่าการเป็นสิวเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน เรากำลังโต เป็น22ครั้งแรก ไม่เห็นคอมเมนต์ไหนไหม มีคอมเมนต์ไหนน่าสนใจ น้อง หนูหาไม่อ่านไม่ทันอะ
คุณแม่รับลูกใครเพิ่มไหม
แม่อะไรนะ
คุณแม่รับลูกใครเพิ่มไหม
คุณแม่รับลูกสะใภ้เพิ่มไหม แม่นั่งขำแล้วตอนนี้ ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ อีกสัก2 นาที เดี๋ยวจะแวบแหละ ทุกคนเห็น แผงของ มานั่งนี่มา นั่งด้วยกัน ทำไมหน้ามาขึ้นไปอยู่ข้างบนอะ
พี่เหนืออบอุ่นมากไหมทีเค
พี่เหนืออบอุ่นมากไหมพี่เหนืออบอุ่นมากอ๋อมีเรื่องนึงอยากจะเมาพี่เหนือเรื่องนึง เมื่อวานพอเสร็จงานใช่ไหมคะเมื่อวานที่เราไปเก็บโปรเจกต์เราเสร็จเร็วใช่ไหมก็เลยถามพี่เหนือว่า พี่เหนือ เนี่ยหนูว่าอยากกินหม่าล่า เราไปกินหม่าล่ากันไหมเนี่ยไปกันทุกคนเลยไปนั่งกินหม่าล่ากันเพราะว่าแบบมัน feel แบบไปกินหลังวันเกิดอะไรอย่างงี้เพราะว่าเรายังไม่ได้นั่งกินข้าวจริงๆจังๆเพราะว่าเราทำงานกันเยอะมากจนแบบว่าเฮ้ยไปกินข้าวกันไหมพี่เหนือว่าไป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 ดีไปดีไป ไปได้ แล้วหนูก็นึกขึ้นได้ว่า พี่เหนือเพิ่งบอกว่า พี่เหนือไม่ว่างวันนี้ ก็คือไปทำงานเสร็จอะพี่เหนือต้องไปธุระต่อแต่พี่เหนือคือแบบหนูพูดอะไรไปพี่เหนือแบบปะปะไปตลอดเลยทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองอะไม่ว่าง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม่ว่างแต่ว่าบอกว่าไปก่อน คือสาย support เวอร์อะ support มากยืนขำแบบนานมากจนแบบเธอลืมหรือเปล่าว่าวันนี้เธอไม่ว่างพี่เหนือว่าเออว่ะใช่แต่ว่าตอบว่าไปตลอดเลยไม่ว่าแบบจะเอาอะไรคือแบบว่าได้ได้ไปได้เลยอย่างเงี้ยตลอด จนลืมแล้วว่าตัวเองเนี่ยขอพี่เหนือได้ไหมหรอ
ว่ะ
ไม่ได้นะเฮ้ยแม่กดไลค์แรงมากแม่ช่วยกดไลค์จุกๆนี่แพนด้า เห็นไหม อยากกินมาล่าอ๋อแล้วก็เมื่อวานแอบไปกินมาล่ามา
ขิงแหละ
ขิงไม่ได้ขิงอันนี้คือมา นั่นแหละ ไหนเอาหมีแพนด้าดีกว่า มาเข้ามาดิมาเข้ามา ไหนเอาให้พี่แฟนคลับดู นี่อันนี้พี่ออยกับพี่อุ้มซื้อมาให้ หมีแพนด้าเมื่อกี้ นี่ คนที่ชอบคุโรมิคือน้องสาวเลยแล้วก็คือติดชอบมาจากของน้องเลย พี่เหนือยังไม่กินข้าว จริงปะเนี่ย น้องแตงกวามีกี่คนมีคนเดียวค่ะมีน้องสาวคนเดียวที่เหลือเป็นพี่สาวหมดเลย มีที่บ้านมี พี่สาวมีทั้งหมด4คนนะคะมีพี่สาว2คนแตงกวาคนที่3แล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งเป็นผู้หญิงหมดเลย น้องน่ารัก จริงเหรอพี่เหนือไม่ได้กินข้าวจริงเหรอ ฉันต้องทักไปแล้วนะ พรุ่งนี้ทีเคไลฟ์ไหมพรุ่งนี้เป็น EP 7ใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีไลฟ์ไหมแต่ว่าพรุ่งนี้จะได้ไปเจอกันกับพี่เหนือด้วยนะคะคิดว่าน่าจะแวบๆมาไลฟ์แหละ โอเคทุกคนมาฟ้องหนูแล้วนะหนูจะ ทักไป หมดไลฟ์นี้เดี๋ยวทักไปเลยจริงเหรอทั้งวันเลยเหรอ แต่วันนี้พี่เหนือทักหนูทักไปหาพี่เหนือตั้งแต่9 โมง ทักไปหาพี่เหนือตอน9 โมงค่ะ ทักไปหาพี่เหนือตอน9 โมงพี่เหนือเพิ่งมาตอบตอน เกือบเที่ยงเที่ยงค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า สบายใจขึ้นแหละถ้าพี่เหนือตอบช้าแปลว่าพี่เหนือได้นอน แปลว่าพี่เหนือเพิ่งตื่น เพราะปกติอะพี่เหนือจะ ช่วงถ้าทำงานพี่เหนือจะ แทบไม่ได้นอนเลยนอนน้อยมากพี่เหนือตื่นเช้ามากก็เลยว่าโอเคสบายใจแล้ววันนี้พี่เหนือตอบช้าแปลว่า วันนี้ได้นอน
อย่าใส่หมวกแบบนี้มันหล่อ
โอเค งั้นใส่กลับหน้า รีวิวสร้อยเหรอคะอุ้ยวันนี้ใส่ทั้งวันเลยนะวันนี้คุณแม่มาก็พูดถึงสร้อยแบบคุณพ่อคุณแม่มาก็แบบอุ้ยพี่อันนี้ใช่ไหมแบบของขวัญที่พี่เหนือให้ มันน่ารักนะมันเป็นแบบตัวทีโอเคซึ่งหนูอะไปแอบถามพี่เหนือมาแหละว่าอันเนี้ย ได้มาแบบว่าไปซื้อมายังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่เหนือว่าจริงๆแล้วพี่เหนือสั่งทำพี่เหนือรอสร้อยตัวเนี้ยประมาณเกือบ2 อาทิตย์กว่าๆแล้วพี่เหนือบอกว่า กลัวจะไม่ทันวันเกิดมากๆแต่สุดท้ายก็มาทันก็เลยว่าได้ให้ทันวันเกิดพอดี อุ้ยพี่เหนือวางแผนไว้อะ แต่ว่าเดือนหน้าวันเกิดพี่เหนือนะคะ
เขาอยู่ผม
เครียดละ แต่คิดว่าของขวัญที่หนูจะให้พี่เหนือในเดือนหน้าก็จะทำไม่ทำให้ผิดหวังนะทุกคนจะทำดีๆเลย <laughs> ทุกคนค่ะว่าหนูเครียดละ เดือนหน้าวันเกิดพี่เหนือ
ต้องช่วยหนู ทุกคนต้องช่วยหนูด้วยนะ
เออแม่บอกว่าทุกคนต้องช่วยหนูด้วยนะทุกคนแบบไปแอบแอบถามได้ไหมว่าแบบ พี่เหนือแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษ แต่คนที่แอบทุกคนแอบถามที่สุดคือหนูหรือเปล่าเพราะหนูอยู่กับพี่เหนือแบบบ่อยมากแบบว่าอยู่ด้วยกันตลอด
เดี๋ยวเขาเข้าใจอีกผิดอีกอะเพราะอยู่ด้วยกันตลอด
<laughs> กางเกงนกกระจอกเทศอ๋อ กางเกงนกกระจอกเทศได้มาจาก แฟนคลับนะคะวันเกิด ได้มา2ตัว เป็นตัวยีราฟตัวหนึ่งที่หนูใส่ลงนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกางเกงสีเหลืองที่เป็นลายเหมือนเป็นขาม้าใช่ไหมเป็นขาลูกม้าซึ่งหนูอะเอามาให้พี่เหนือทุกคนรอดูพี่เหนือใส่นะเพราะว่า ไปป้ายยาพี่เหนือแล้วว่าพี่เหนือใส่นะใส่คู่กันเพราะว่าแฟนคลับซื้อมา2ตัวก็เลยแบ่งพี่เหนือตัวหนึ่งจะได้ใส่ด้วยกัน แอบเอาไปให้พี่เหนือพี่เหนือขำใหญ่เลยบอกฮะ มันเป็นอย่างนี้หรอแบบทำไมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ โอ้น่ารักม้ายูนิคอร์นนี่
โอ้โหนี่
นู่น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 ดูโทรศัพท์แม่ ยูนิคอร์น
ไม้อิโลโปนี่
อะไรนะ
น้องบอกไม้อิโลโปนี่แล้ว
มาอะไรอะไรโพนี่นะ ค่ะก็ ไปแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้หนูบอกว่าหนู2 นาทีใช่ไหมหนูเกิน2รอดูพรุ่งนี้ได้เลยค่ะพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะพรุ่งนี้มีEP 6ในช่อง7ใช่ไหมคะแล้วก็ มี EP 7ใน บ้านแดงนะคะ แล้วพรุ่งนี้ทุกคนอย่าลืมท่องคาถากดบัตรกันด้วยนะพรุ่งนี้มีกดบัตรนะทุกคนขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะโอ้มาให้กำลังใจทุกคนด้วยเลยแล้วกันก็ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนที่ตั้งใจจะมาหาพวกเรานะคะสู้ๆนะคะแบบว่ากดบัตรให้ ได้ทุกคนเลยใครแบบว่าอยากได้บัตรโซนไหนนั่งตรงไหนก็ขอให้สมหวังนะคะและเรามาเจอกันในธีม ขาวม่วงนะคะ มาเป็นสักขีพยานพวกเราในวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ Final EP แล้วมาเจอกันนะคะทุกคน แตงกวาต้องไปแล้วนะคะ 4 ทุ่มแล้วน้องก็จะต้องนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย